สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสอนเชื่อมกล้อง กันน้ำ
Wait to be configured.
นะคะ ใช้แอปพลิเคชัน icsee ค่ะ สามารถโหลดแอปได้ที่ App Store ในมือถือของเราได้เลยนะคะ หน้าตาแอปจะเป็นแบบนี้ค่ะ icsee หลังจากที่เราโหลดแอปลงมาแล้วปุ๊บเนี่ย สามารถสามารถลงทะเบียนผ่าน Facebook ได้เลยนะคะ อันนี้คือลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะคะ เมื่อเข้าหน้านี้นะคะ สามารถกดเครื่องหมายบวกนะคะ แล้วก็เริ่มติดตั้งกล้องค่ะ กดขั้นตอนต่อไปนะคะ มือถือของเราต้องเชื่อมต่อกับ Wifi บ้านที่เป็น สองจุดสี่ จี นะคะ ไม่รองรับ ห้าจี ค่ะ แล้วก็ใส่รหัสผ่าน Wifi บ้านนะคะ กดยืนยัน กดยืนยันอีกครั้ง ตอนนี้ก็รอให้กล้องเชื่อมต่อนะคะ
Connecting, please wait. Connect to router successfully.
โอเค เมื่อถึงหน้านี้นะคะ เราสามารถตั้งค่ารหัสผ่านกล้องนะคะ หรือว่าไม่ตั้งค่าก็สามารถกดกลับได้เลย อันนี้เราตั้งค่า แนะนำให้ตั้งค่ารหัสผ่านที่จำได้ง่ายนะคะ เช่น เอ เอ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เอ เอ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก กดยืนยัน บันทึก ขั้นตอนต่อไป ยืนยัน done นะคะโอเค กล้องสามารถหมุนซ้ายขวาได้นะคะ ซ้ายขวา หมุนขึ้นลงได้ด้วย คมชัด สองล้านพิกเซล แล้วก็พูดตอบโต้ได้นะคะ ฮัลโหล ฮัลโหล โอเค สามารถกดดูย้อนหลังนะคะ แล้วก็กดเลื่อนดูย้อนหลังได้นะคะ อันนี้คือยังไม่ได้ใส่เมมการ์ดนะคะ กล้องรองรับเมมการ์ดสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกนะคะ โอเคค่ะ